Better Day ไม่มีวัน ไม่มีฉัน ไม่มีเธอ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวของเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งในโรงเรียนหนึ่งในประเทศจีน เธอมีชื่อว่าเฉินเหนียน หลังเพื่อนสนิทของเธอฆ่าตัวตาย เธอกลายเป็นเด็กสาวที่ต้องเผชิญกับการกลั่นแกล้งจากเหล่าเพื่อนอยู่ตลอดเวลา โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันได้กับ Better Day ไม่มีวัน ไม่มีฉัน ไม่มีเธอ โดยเรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเฉินเหนียน เด็กหญิงสาวมัธยมปลายที่อยู่ในช่วงเตรียมเข้าสอบเกาเข่า ซึ่งเป็นการสอบวัดระดับเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในจีน คล้ายๆกับการสอบ Entrance เฉินเหนียนเป็นเด็กสาวที่ชอบเก็บตัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร โดยฆ่าตัวตายของนักเรียนหญิงในห้องเรียนของเฉินเหนียน ตำรวจจึงสอบปากคำว่า พอจะรู้อะไรเกี่ยวกับเหตุผลที่คนตายฆ่าตัวตายไหม เพราะผู้ตายน่าจะอยู่กับเฉินเหนียนเป็นคนสุดท้าย เฉินเหนียนก็ตอบไปว่าเพื่อนคนนั้นไม่ควรที่จะตายแบบนี้ แล้วเธอก็เดินออกไป โดยหลังจากวันนั้นเฉินเหนียนก็เป็นเป้าหมายในการกลั่นแกล้งของเพื่อนในห้อง โดยหลักๆจะมี3คนที่แกล้งเฉินเหนียน โดยมีอยู่วันหนึ่งเฉินเหนียนกำลังเดินกลับบ้าน แล้วถูกแก๊ง3คนนี้ตบตีระหว่างการเดินทางกลับ หลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้น เฉินเหนียนจึงใช้เส้นทางอื่น แต่เฉินเหนียนบังเอิญเดินไปเจอวัยรุ่นคนหนึ่งโดนรุมทำร้าย คนที่โดนรุมทำร้ายชื่อว่าเสี่ยวเปย เป็นคนที่ทำร้ายเสี่ยวเปยได้ลากเฉินเหนียนมา และบังคับให้เฉินเหนียนจูบเสี่ยวเปย ไม่งั้นเสี่ยวเปยจะถูกฆ่าต่อหน้า เฉินเหนียนจึงจำใจจูบ และทั้งสองก็ถูกปล่อยตัว โดยหลังจากวันนั้น เสี่ยวเปยมาเจอเฉินเหนียน แล้วเดินติดตามไปทุกที่ เพราะอยากทำความรู้จัก แต่เฉินเหนียนก็ไม่ได้เปิดใจคุยอะไร ในวันต่อมา มีคนกระจายข่าวที่แม่ของเฉินเหนียนติดหนี้มหาศาล จนถูกติดใบปลิวประกาศหาตัว เฉินเหนียนรู้สึกว่าอายมากๆ โดยในตอนเย็น เสี่ยวเปยมารับเฉินเหนียน เฉินเหนียนจึงบอกให้เสี่ยวเปยพาไปที่ไหนก็ได้ เสี่ยวเปยจึงพาไปที่บ้านสองคน แล้วทั้งสองก็ได้นั่งพูดคุยกัน โดยหลังจากวันนั้น เฉินเหนียนได้มาเรียนที่โรงเรียนเป็นปกติ แต่ยังถูกแก๊ง3คนแกล้งอยู่ จนสุดท้ายเฉินเหนียนทนไม่ไหวจึงร้องเรื่องนี้กับทางตำรวจ หลังจากนั้นแก๊งทั้ง3คนก็ถูกพักการเรียนโดยไม่มีกำหนด โดยวันหนึ่ง เฉินเหนียนกำลังเดินทางเข้าตึกที่เธอพัก แต่แล้วเฉินเหนียนก็ถูกแก๊ง3คนไล่ทำร้าย เฉินเหนียนจึงหนีแล้วไปหาที่ซ่อน เฉินเหนียนหนีได้สำเร็จ หลังจากนั้นเฉินเหนียนคิดว่ากลับห้องตัวเองไม่ได้แน่ๆ เธอจึงไปขอพักกับเสี่ยวเปย เสี่ยวเปยก็ไม่ได้ว่าอะไร โดยในเช้าวันต่อมาเฉินเหนียนได้ขอให้เสี่ยวเปยช่วยคุ้มครองหน่อย แต่ตนไม่มีเงิน เสี่ยวเปยจึงเดินตามเฉินเหนียนอย่างห่างๆ เพื่อเป็นการคุ้มครอง โดยมีอยู่วันหนึ่งเสี่ยวเปยถูกจับไปที่สถานีตำรวจ เพราะคนแถวนั้นมีผู้หญิงเกือบถูกโจรข่มขืน แต่รอดมาได้ ซึ่งผู้หญิงคนดังกล่าวสามารถจำหน้าคนร้ายได้ เสี่ยวเปยและพวกจึงถูกนำตัวไปเพื่อชี้ตัว โดยในคืนนั้นเฉินเหนียนได้เดินทางกลับบ้านโดยมีเพื่อนขอเดินไปด้วย แต่เฉินเหนียนติดกับดัก เพราะแก๊ง3คนดักรอเฉินเหนียนอยู่และตบตี ถ่ายคลิปเฉินเหนียนเอาไว้ จับเฉินเหนียนตัดผม ทำให้ได้รับความอับอาย จนเมื่อเสี่ยวเปยกลับมาถึงบ้านแล้วเจอเฉินเหนียนในสภาพสะบักสะบอม ทั้งสองจึงตัดสินใจตัดผมสั้น เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน โดยหลายวันต่อมาได้มีข่าวพบศพหญิงนิรนาม ซึ่งต่อมาตำรวจตรวจสอบรูปพรรณจึงรู้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊ง3คนที่แกล้งเฉินเหนียน ตำรวจจึงเรียกตัวเฉินเหนียนมาเข้าสอบสวน เฉินเหนียนจึงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ตำรวจจึงไปสอบสวนเพื่อนของเสี่ยวเปย เพราะตำรวจสืบได้ว่ารถที่ใช้ในการขนศพคือรถของเพื่อนของเสี่ยวเปยนั่นเอง เพื่อนของเสี่ยวเปยจึงบอกให้ไปถามเสี่ยวเปย เพราะเสี่ยวเปยยืมรถไปในคืนนั้น เสี่ยวเปยจึงถูกตำรวจสอบสวน แต่เสี่ยวเปยก็ไม่ได้รับสารภาพอะไร ซึ่งความจริงในกรณีนี้ก็คือ คนตายนั้นมาขอคืนดีกับเฉินเหนียน แต่เฉินเหนียนผลักผู้ตายตกบันได ทำให้ผู้ตายเสียชีวิต เฉินเหนียนจึงไปบอกเรื่องนี้กับเสี่ยวเปย เสี่ยวเปยจึงนำศพไปซ่อนเอาไว้ แล้วเสี่ยวเปยไปรับคำขอโทษคนเดียว เพราะเสี่ยวเปยยังเป็นเยาวชน และน่าจะได้รับโทษสถานเบา โดยหลังจากสอบสวนไปได้สักพัก เสี่ยวเปยก็รับสารภาพแล้วถูกนำตัวเข้าเรือนจำ ส่วนเฉินเหนียนสอบได้คะแนนดีทำให้เข้ามหาลัยที่ต้องการได้ แต่ตำรวจยังมีข้อสงสัยอยู่มากมาย จึงลองมาตรวจสอบคดีนี้ใหม่ จนเมื่อนายตำรวจบอกคำตัดสินคดีของเสี่ยวเปย นั้นคือโทษประหารชีวิต เพราะเสี่ยวเปยบรรลุนิติภาวะแล้ว เฉินเหนียนเสียใจเป็นอย่างมาก นายตำรวจจึงขอให้เฉินเหนียนพูดความจริง เพื่อที่จะได้ลดโทษของเสี่ยวเปย จนสุดท้ายทั้งสองก็สารภาพความจริงทั้งหมด ทำให้เฉินเหนียนและเสี่ยวเปยถูกจำคุก แต่ถูกปล่อยตัวออกมา โดยคดีของเฉินเหนียนทำให้ภาครัฐตื่นตัวกับการกลั่นแกล้งในสถานศึกษามากขึ้น และได้ออกกฎหมายต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแรงเช่นนี้อีก แล้วเรื่องราวของหนัง Better Day ไม่มีวัน ไม่มีฉัน ไม่มีเธอ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้